ขอสวัสดีชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมธุรสโหราพยากรณ์ ดิฉันจะพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 โดยใช้โหราศาสตร์ไทย ซึ่งจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการพยากรณ์แบบส่วนตัว ซึ่งจะมีรายละเอียดเฉพาะบุคคล สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะที่ไลน์ ID 0630780354 พยากรณ์สดโทรไลน์ใช้เวลาไม่เกิน 1 ชั่วโมง ถามได้ไม่จำกัดคำถาม ค่าบูชาครูท่านละ 199 บาท รับพยากรณ์ทุกวันทั้งในและต่างประเทศตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดวันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม การเคลื่อนที่ของดวงดาวบนท้องฟ้า สถิตเข้าสู่ลัคนาราศีภายใต้เรือนภพต่างๆ มีความหมายดังนี้ค่ะ พระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสหัชชะ ดาวพระอาทิตย์ได้ยกเข้าสู่ราศีตุลภายใต้เรือนภพปุตตะตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคม ถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 ได้ตำแหน่งเป็นนิจ ในระหว่างนี้หากท่านจำเป็นต้องขับขี่ยวดยานพาหนะ ขอให้ใช้ความระมัดระวังตลอดการเดินทาง และหากท่านมีเรื่องสำคัญที่ต้องตัดสินใจ ขอให้พิจารณาให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจนะคะ จากนั้นดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ภายใต้เรือนภพอริตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 16 ธันวาคม 2568 ส่งผลให้ท่านจะมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง แต่ข้อควรระมัดระวังคือ การมีปัญหาขัดแย้งกับญาติพี่น้องบางคน หรือมีโอกาสที่พวกเขาอาจนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาสู่ท่านได้ และในระหว่างนี้ท่านอาจมีโอกาสมีหนี้สินบางอย่างเพิ่มขึ้นค่ะ ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพอริและลาภะได้ยกเข้าสู่ราศีพิจิก ภายใต้เรือนภพอริตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม ถึงวันที่ 6 ธันวาคม 2568 ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ด้วยอิทธิพลของดวงดาว จะส่งผลให้ท่านมีความเข้มแข็ง มีความอดทนในการทำงานมากยิ่งขึ้น ท่านจะสามารถเอาชนะอุปสรรคและปัญหาต่างๆ ที่เข้ามาได้เป็นอย่างดี จะมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งขัน และในระหว่างนี้ท่านจะมีเครดิตดี ท่านที่ทำธุรกรรมกู้ยืมเงินกับสถาบันการเงินต่างๆ จะมีโอกาสได้รับการอนุมัติค่ะ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมถุน และเป็นดาวประจำเรือนภพพันธุ ดาวพระพุธได้ยกเข้าสู่ราศีตุลภายใต้เรือนภพปุตตะตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคม ถึงวันที่ 7 ธันวาคม 2568 ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุข ส่งผลให้ท่านจะมีจิตใจที่แจ่มใสร่าเริงมากยิ่งขึ้น และมีเกณฑ์ได้รับโชคจากการเสี่ยงโชค การเงินหมุนเวียนดีค่ะ ท่านที่มีครอบครัวมีลูกหลานบริวาร ในระยะนี้ท่านจะได้ใกล้ชิดกับพวกเขาเหล่านั้นมากยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์ในครอบครัวดีค่ะ และยิ่งส่งผลดีกับท่านที่ทำงานประจำ รับราชการหรือรัฐวิสาหกิจ ท่านจะโชคดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน ท่านจะเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาค่ะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำการงานและความรักของชาวลัคนาราศีเมถุน ดาวพฤหัสบดีได้ยกเข้าสู่ราศีกรกฎภายใต้เรือนภพกดุมภะตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคม ถึงวันที่ 23 ธันวาคม 2568 ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ในเรื่องของการงาน หน้าที่การงานดีค่ะ ท่านจะได้รับรายได้และผลตอบแทนที่ดีจากอาชีพการงานของท่าน หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ท่านจะมีกำไรจากการค้าการลงทุน ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ท่านกับคู่ครองจะได้ช่วยเหลือกันในเรื่องของการงาน การเงิน ได้ช่วยเหลือกันในเรื่องของการทำมาหากิน และจะยิ่งส่งผลดีกับท่านที่ทำงานร่วมกับคู่ครองค่ะ ส่วนคนโสดจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนมีทรัพย์สิน มีหลักมีฐาน มีฐานะดีค่ะ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพปุตตะและวินาศได้ยกเข้าสู่ราศีกันภายใต้เรือนภพพันธุตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคม ถึงวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 ได้ตำแหน่งเป็นนิจ ในระหว่างนี้ท่านจะชอบอยู่แบบสมถะสันโดษ อยู่แบบเงียบๆ แต่ข้อควรระวังคือ ขอให้ท่านระมัดระวังการมีปัญหาขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือญาติพี่น้องบางคน หรือท่านจะมีโอกาสได้จัดการแก้ไขปัญหาบางอย่างอันเกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ค่ะ จากนั้นดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลภายใต้เรือนภพปุตตะตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ด้วยอิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลให้ท่านมีจิตใจที่แจ่มใสร่าเริงมากยิ่งขึ้น และท่านจะมีโอกาสได้ทำสิ่งใหม่ๆ อาจมีผลงานชิ้นใหม่ หรือมีงานอดิเรกบางอย่างเพิ่มขึ้น ท่านที่มีลูกหลานบริวารลูกน้อง ความสัมพันธ์ดีค่ะ ท่านจะเป็นที่เคารพรักของพวกเขาเหล่านั้นค่ะ ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพมรณะ ได้ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพสุภะตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม 2568 สถิตถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ส่งผลให้ในระหว่างนี้ท่านจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือเปลี่ยนแปลงภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี เปลี่ยนแปลงไปสู่ความเจริญก้าวหน้า ในบางท่านจะมีโอกาสโยกย้ายถิ่นฐาน ในบางท่านจะมีโอกาสได้รับมรดกเป็นทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์บางอย่างค่ะ ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสุภะได้ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพสุภะตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2568 สถิตถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2569 ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ส่งผลให้ท่านจะคิดถึงเรื่องของอนาคตมากยิ่งขึ้น และท่านจะเป็นที่พึ่งพาอาศัยได้ช่วยเหลือดูแลผู้อื่นมากขึ้น หน้าที่การงานจะมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น และในระยะนี้ท่านจะมีโอกาสศึกษาหาความรู้ เพื่อพัฒนาศักยภาพของท่าน ให้มีความรู้ความสามารถมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับครั้งนี้ดิฉันขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ดิฉันขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลมาเทมา สุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ